Movie Shake ไก่ทอด เค เอฟ ซี
สวัสดีครับด้วยเวลาของ Movie Shake กับผมจันโลธนพัฒน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ มาอัปเดตหนังใหม่ที่เข้าฉายสัปดาห์นี้กันหน่อยดีกว่านะครับพบกับความน่ารักของหนุ่มสาว ห้า คู่ด้วยกัน กับภาพยนตร์เรื่องใจฟูสตอรี่ครับหนังเรื่องแรกเนี่ยจากค่ายใหม่ไทยเมเจอร์ที่เกิดจากคนทำหนังไทยรุ่นเก่าอย่างพี่วิสูตรภูวรลักษณ์และพี่วิชาภูวรรักษ์ครับที่ร่วมมือกับ เอ็ม สามสิบเก้า ครับ
บทจงมา จงมา จง บทไม่มา แต่หายนะมาแทน
ซึ่งจะเล่าถึงความรักอันวุ่นวายแบบชวนขำแต่น่ารักของ ห้า คู่ ห้า เรื่องราวครับที่มีตั้งแต่หนุ่มนักเขียนบทหนังที่ต้องเขียนบทหนังรักแต่ไม่เคยมีความรักเลยนะครับเรื่องราวแอบรักของหนุ่มพนักงานร้านสะดวกซื้อกับหมอฟันเรื่องราวความรักที่เกิดจากการท้าจีบเรื่องราวความรักของคนที่เป็นคู่แข่งกันหนังเรื่องนี้ครับเป็นผลงานการกำกับของพี่พฤกษ์เอมารุจิแห่งไบค์แมนหนึ่งและสองรวมไปถึงเรื่องอีเรียมซิงด้วยที่บอกไว้ว่าทั้งห้าเรื่องนี้เนี่ยคุณต้องถูกใจสักเรื่องแน่นอนครับยังไงก็ไปชมกันได้แล้วในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้เป็นต้นไปไม่แน่นะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะชอบทั้งห้าเรื่องเลยก็ได้ครับ
คุณเคยเกลียดใครสักคนเข้าไส้ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าไหมครับ ผมเคยเดามาตลอดว่าภายใต้หมวกกันน็อกหน้าตาของไอ้น่ารัก
เอาเลยครับแล้วกลับมาติดตาม Movie Shake กับผมจันโลได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Movie Shake.